มีเชือกอยู่แค่เส้นเดียว
เดียวครับ
ครับ
แล้วดูสาย <laughs> นี่ครับอันเนี้ยมีที่รองแต่ไม่มีหัววันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เชือกใยยักษ์เนี่ยตัวนี้มาช่วยหยิบไปไม้ก่อนเริ่มก้อนก่อนดูที่ทางลมก่อนมีนักเรียนที่เตะเตะเตะสมอบกตอนนี้ของเราเนี่ย
ครับ ครับเช็ค
ไม่มีเชือกผูกเลยครับฝั่งนี้กับฝั่งนี้ จะต้องเท่ากันทุกมุม
เฉียงครับมุมเท่า
นี่นี่ตะกรุดเบ็ดมีสองแบบนะอันนี้แบบคล้องนะเรียนผูกรั้งไม่อยากจะรั้งเธอเอาไว้
ใช่พี่มันไม่มีมีมาไม่ครบอ่ะ
แนะนำตัวนะครับผม
ครับผมมาครับเป็นพี่เลี้ยงรุ่นที่ยี่สิบแปดครับ
รุ่นยี่สิบแปดครับอีกท่านนะครับผม
ผมยิ้มครับรุ่นยี่สิบแปดเหมือนกันครับ
ยี่สิบแปดเหมือนกันครับผมเอสรุ่นสิบหกครับผมโอเคครับทุกท่านครับตอนนี้เข้ามาดูกันเป็นไงบ้างมาร์คปอหรือเฟรมสองเต็นท์นี่หรือสองเต็นท์หาดูสภาพจริง
หรือสองเต็นท์ครับหรือสองเต็นท์เลยครับอันทีนี้
โอ้โห นี่ดึงออกมาแล้วเติร์เต็นท์มาสมออันนี้อยู่ดีนะครบนะ
สมออยู่ดีครับครบครับผม
โอ้ที่นี่สมอครบสมอครบ
สมอครบครับตัวนี้
อ่าสมอครบเต็นท์โอเคไหม
เต็นท์โอเคอยู่ครับแต่นี้ว่าเราไม่ได้แกะออกมาว่าเดี๋ยวเราจะใช้อีกเต็นท์หนึ่งครับ
เต็นท์ อ่า อ่าโอเคโอเคนี่มีนี่เชือกอะไรเนี่ย โอ้ชำรุดเยอะนะเนี่ย
<laughs> ครับอันนี้ชำรุดครับ
ขาดมีขาดเชือกมีขาดมีอะไรพวกนี้ครับโอเคอุปกรณ์เต็นท์โอ้
อันนี้ไอ
ห่วง
เชือกเชือกดึงหลังเต็นท์ไว้
ชุดดึงลังเต็นท์ครับอันนี้
นี่ครับนี่ครับ
ครับผม
พกดึงเลยครับเนี่ยไปแล้วครับไหมครับโหอ่ะ
เอาอุปกรณ์ทั่วไปใช่ไหมครับก็จะมีอ่าเสาคานครับที่เป็นคานของเต็นท์
อ่ะมีคันไหนคันหน้าคันหน้าคันหลังใช่ไหมอันไหนอันนี้อันนี้อันนี้
อ่า
อ่ะวางอยู่ด้านหน้า
วางอยู่ด้านหน้าครับผม
อันนี้ ไม่มีด้วยนะไม่มีเสานะ จริงๆมันต้องมีเสานี้นะ
ไม่มีครับผม ปกติมันจะต้องมีครับผม
นี่นะโอ้โห ปกติมันต้องมีอันนี้มันหายหมด
อ่า ใช่ครับแล้วคือหายไปครับเนื่องด้วยอุปกรณ์ที่มันไม่ครบ
นี่ อ่ะโอเคมีหน้ามีหลังนะอันนี้นะจริงๆมันต้องเป็นตั้งงี้ต้องมีที่รองงี้ถูกไหมครับเพื่อไม่ให้เต็นท์เสียหายเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยสีขาวเนี่ยแต่ปรากฏว่าอันเนี้ยมีที่รองแต่ไม่มีหัว
ครับผม ครับ ครับผมแต่อันนี้
อ่า อันนี้มีหัวแต่ไม่มีที่รองโอเคครับโอเคอ่ะแล้วต่อมาอันนี้คือเสาหน้าหลังใช่ไหมพี่มาร์ค
มีหัวครับแต่ไม่มีที่รอง ครับผมแล้วก็มีจะมีเสาตรงกลางด้วยครับ
อ่ะ เสาหน้าเสาต่อมามีสองกลางพี่ยิ้มไหนสองกลางอ่า
อันนี้เขาเรียกว่าเสา
เสาคาน
คานนะครับเสาคานเต็นท์นะ
เสาคานเป็นไงบ้างอย่างนี้ใช่ไหม
เราเสียบข้างหน้าด้านหลังเหมือนกันครับ
อ่ะโอเคเสาคานนี้อ่ะโอเคเสาคานนี่เราต้องใส่อย่างนี้นะเสาคานนี้นะอ่า
แล้วเมื่อกี้เราเลยดัดแปลงครับก็คือไออันที่ไม่มีตรงข้างหลังเราก็มาเสียบตรงกลางแทน
อันที่ไม่มีใช่ไหม อ๋อ ที่คุณหายไปไปถอดเมื่อกี้นี้อ๋อถอดไปเสียบกลางได้อ่านี่นี่เราเสียบไปหัวถ้าเป็นลักษณะนี้นะข้างในอันนี้คือคานคานก็เหมือนกระดูกใช่ไหมมาร์ค
ครับผมเป็นเหมือน
เป็นกระดูกกลางเต็นท์นะครับอันนี้ก็คืออยู่ตรงกลางพอดีมันก็มันต้องครบประมาณนี้
ต้องครบประมาณนี้ครับ
แต่จริงๆถ้าบางอันเนี่ยคานกลางไม่มีก็ยังกลางได้นะ
อย่างกลางได้ครับ
แต่ว่าการดึงเต็นท์สำคัญมากต้องเอาให้อยู่ประมาณพี่ยิ้มนี่อะไรครับ
ครับผม
อ่านี่คือเรียกว่าเสาข้างเต็นท์นะครับไว้ดึงให้สักสี่มุม
ค่ะค่ะ สี่มุมก็คือสมมติว่าเป็นเต็นท์นี่สี่มุม
อ่าอย่างเงี้ยก็ดึงให้สี่มุม
อ่ะเนี่ยสี่มุมเต็นท์เงี้ยเนี่ยเราต้องดึงเพราะเพราะว่าอันที่หนึ่งของของเต็นท์เนี่ยบางครั้งมันจะห้อยลงมาใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
อันนี้มันต้องยันให้เต็นท์ได้ขนาดคือไม่ไม่ไม่ติดพื้นถูกไหมครับพยุงเอาไว้คุณดูความยาวของเสานะครับ
ใช่ไหมมา
ไม่เท่ากัน
นี่ครับ ผมเลี้ยวจริงๆนี่มันเป็นอย่างนี้จริงเวลาใช้งานจริงนะครับไม่ครบอ่ะต่อมาสมอบกเนี่ยนะครับ
อันนี้
ถ้าการใช้งานสมอบกมีความแตกต่างกัน ถ้าพื้นดินพื้นอะไรทั่วไปแบบนิ่มๆอาจอย่างนี้ได้
ครับผม อย่างนี้ได้ครับ
แต่ถ้าเป็นหินเนี่ย
อ่าอย่างนี้ไม่แนะนำไม่ได้ครับครับผม
ไม่ได้ไม่แนะนำ จะต้องมีขนาดใหญ่กว่านี้แล้วก็ยาวกว่านี้
ใหญ่กว่านี้ครับครับผม
ยิ่งทรายยิ่งต้องยาว
ต้องยาวครับเพื่อให้อยู่กับพื้นครับเราค่อยอยู่
อยู่กับพื้น แต่ว่าสมอเนี่ยมีบางครั้งเราก็ประยุกต์ได้นะเราสามารถดึงกับต้นไม้ได้อ่า
ครับผม
ผูกกับหินได้
ใช่ครับก็คือเพื่อให้ดึงให้ตึง
ผูกกับหินได้ อ่าดึงให้ตึงใช่ไหมครับแล้วมีสสมอที่เป็นฝังดินด้วย
ครับผม
ลองดีมาด้วย
อ่ามีเหมือนกันครับตรงดิน
ฝังดินด้วยอ่าทำได้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูเหมือนกันนะครับ
ได้หมดเหมือนกันครับ อ่าได้ครับผม
แต่ว่าแต่การที่เต็นท์เนี่ยจะตึงได้ไม่ได้มีแค่สมองเดียวต้องมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าเชือกที่เราเห็นกัน ตอนนี้ มีเชือกอยู่แค่เส้นเดียววันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เชือกใยยักษ์เนี่ยตัวนี้มาช่วย ซึ่งซึ่งเงื่อนที่จะใช้เป็นเงื่อนผูกหลัง
ผูกลังครับผม
อ่าเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูครับว่าจะการยังไงกว้างๆก่อนอ่ะวิธีการเลือกสถานที่นะครับบางคนก็จะหยิบใบไม้ก่อนเริ่มก้อนก่อน ดูทิศทางลมก่อน
เช็คทิศทางของลมครับวันนี้ใช่ครับ
ทิศทางลมก่อนเพราะเต็นท์เนี่ยที่ถูกต้องต้องกาง ให้ประตูหันหน้าเข้าหาลมเพื่อให้ลมวิ่งผ่านไป
ครับผม วิ่งผ่านไปครับ
แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสครับอยากจะกางเต็นท์ขวางลมก็ได้ ก็เต็นท์ก็จะไปตามลม <laughs> นะครับเวลาขึ้นเต็นท์นะครับวิธีการอีกอย่างหนึ่งต้องเป็นพื้นที่เนินเป็นพื้นที่เนินดีมาก
ครับผม
นะครับมีพื้นที่เนิน แล้วก็บางครั้งนะเพราะว่าถ้าถ้าตอนฝนตกเนี่ยเป็นไง
อ่ะ
น้ำท่วม
น้ำมันจะท่วม
น้ำครับเรื่องน้ำ
อ่าอ่าใช่แล้วก็พี่มาร์ครอบเต็นท์บางครั้งถ้าเราอยู่สถานการณ์ในสถานการณ์ที่ฝนตกมากเราจำเป็นต้องขุดรอบเต็นท์
ใช่ครับขุดเพื่อไม่ให้น้ำเข้ามาภายในเต็นท์เราครับเวลาเรานอน
อ่า ทำเป็นรางน้ำ
ใช่ครับผม
โอ้โหโอเคหลายคนถามว่าเต็นท์นี้กันน้ำฝนได้กันได้ครับกันฝนได้แต่ไม่กันน้ำท่วม นะครับเนี่ยดูข้างล่างของเราพื้นที่เราเนี่ยตอนนี้มีรากไม้เยอะมากเพราะนั้นเราต้องหลบนิดนึงนะครับหลบหนึ่งให้พื้นที่ที่เรียบๆหน่อยเนาะ
เรียบๆครับเรียบๆ
แต่บางครั้งเนี่ยการกางเต็นท์เบื้องต้นนะครับบางคนก็จะมีผ้า flysheet ผ้า blue sheet เนาะอ่ะ
ใช่เพื่อปูรองอีกทีหนึ่งครับ
ปูรองทีหนึ่งเพื่อกันพวกเศษมาลงมาแรงได้เนาะเต็มที่แต่วันนี้เราตามสภาพจริงเลยที่เรามีอยู่นะครับอันนี้เป็นด้านหน้าเต็นท์เราจำได้ว่าเมื่อกี้ลมมาทางนี้ใช่ไหมครับเราก็กางข้างหน้าอ่าโอเค เสร็จแล้ววิธีการครับแบบพี่มาร์คดึง อ่าพี่ยิ้มดึงนี่หน่อย สี่ตัวเนี้ย ตัวนู้นอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ
จะต้องดึงสี่ตัวนี้ให้ให้ตึงก่อนนะครับดึงให้ตึงก่อนอ่ะอาจจะตอกหน้าหลังก็ได้อ่ะ ถ้าตอกค้อนแล้วมีเสียงโอยแสดงว่าโดนมือเพื่อนหรือโดนมือตัวเองอันนี้ไม่ต้องกังวลเนี่ยครับดึงสองข้างตึงเลยดึงให้ตึงครับเนี่ยด้านหน้าอ่าดึงให้ตึง ดึงยังอ่าเห็นไหมครับเช็คดึงให้ตึง อ่านะครับ แล้วให้ดึงให้ตึงอ่าพยายามตอกให้สุดครับ เพราะว่าอะไรครับกลางคืนเคยเห็นไหมครับมีนักเรียนที่เตะเตะเตะสมอบกผมเป็นคนหนึ่งในนั้นที่ชอบเตะสมอบก รอบทั้งสี่ด้านถูกไหมพี่มาร์ค
ตึงเรียบร้อยแล้วครับทั้งสี่ด้าน
เราตึงแล้วเราเช็คความแข็งแล้วโอเคตึงแล้วอ่ะต่อมาทางไงต่อครับพี่มาร์คยิ้ม
นี่เลยครับผม
คานเรามีอะไรบ้างเดี๋ยวขอดึงครับนี่นี่ดึง
นี่ครับเราจะเป็นแบบอ่าดึงถอดออกแล้วก็ใส่ได้ง่ายๆครับอันนี้
อืมดึงถอดออกไปง่ายๆอ่าโอเค ฟึบ
อ่าแล้วก็ใส่นี่อีกทีนึงครับ
อ่ะ นี่ครับ ความยาวก็ เข้ากับขนาดของเต็นท์
ครับผมเท่ากับขนาดของเต็นท์
แต่จะเกินออกมาหน่อยก็คือจะมีรูอยู่ปลายพอดีนิดนึง เวลาจะกางเต็นท์ดูนิดนึงผมว่าแนะนำว่าเช็คซิปเช็คอะไรด้วย อ่าเนาะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย กางเรียบร้อยแล้วซิปใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ต้องข้อควรระวังนิดนึงครับต้องเช็คเช็คเช็คหน่อยครับว่าซิปเนี่ยมันใช้งานได้ไหมข้อควรระวังเดี๋ยวผมเจออะไรผมจะไปเรื่อยๆนะอ่าโอเคได้อ่ะตอนนี้
มีเหมือนกันครับ
ได้แล้วนะครับตอนนี้ครับเนี่ย พี่ยิ้ม หัวตรงนี้ใช่ไหมอ่ะพี่ยิ้มชูหน่อยเนี่ยอ่ะอันเนี้ยจะเป็นเสาเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าจะจะต้องทิ่มไปที่เสา กลาง
เสากลางครับใช่ครับ
เพื่อทะลุมานี่อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมเลยครับเต็นท์อ่าโอเค ไม้นี่เราควรวางไว้ข้างนอกหรือวางข้างในครับมันจะแล้วแต่นะ
แล้วแต่ครับแล้วแต่
ผมบอกเลยว่ามันแล้วแต่การออกแบบมาบางบางบางอันก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกครับ
แต่บางอันเข้าอยู่ไหนก็อยู่ข้างในเหมือนกันอ่าโอเค
ก็อยู่ข้างในเหมือนกันครับอันนี้
ตอนนี้เราเจอปัญหาจริงนะพี่วีครับ ก็คือว่า ตัวตัวที่เป็นตัวตัว ตัวดึงเป็นไงนะพี่มาร์ค
อ่าตัวดึงที่ว่าใช้ดึงกับเต็นท์นะครับอันนี้มันมุดเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวเราจะโมโดยการใช้ สมอที่มีขนาดมาขนาดเล็กลงมาลองดูอ่ะพี่ยิ้มอ่ะ
สมอบก
ยิ้มมือผมถ้าผมร้องก็แปลว่าผมเจ็บ อ่าอ่าอ่าโอเค ผมเริ่มแล้วเริ่มแล้วผมเริ่มเจ็บแล้ว โอเค โอเคพอได้ไหมอ่ะพี่ยิ้มต่ออีกนิดนึง โอเคนะ
อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวเราจะโมกันอ่ะดูมาพี่มาร์คมาลองใหม่ ออกไหมพี่มาร์ค โอ้ออกไหม
ไม่ออกไม่ออกครับติด
ไม่ไม่ออกข้างหน้าได้ออก ดีแล้วเป็นเสียงระฆัง เพราะฉะนั้นไม่มีสปั๊บผมผมใช้วิธีการปรับเอาก็คือ ใช้สมอ เพราะว่า ไปในสถานการณ์จริงหาอะไรที่ได้ต้องช่วยได้เนี่ย
ถ้า ช่วยได้ครับผมอันนี้
อันนี้สมอ
แต่สมอเทเสมอ
อ่าใช่สมอเทเสมอครับเดี๋ยวเขาเป็นสปอนเซอร์ให้เราครับผม นี่ครับ ใช้การปรับเอาครับ เรียบร้อยครับ
อ่าเรียบร้อยครับอันนี้
โอ้โห สวัสดีครับได้แล้วครับอ่ะเสาหน้าเสาหลังขึ้นไปแล้ว โอ้โห
ครับต่อไปนี่จะเป็นเสากลางครับผม
ตอนนี้ อ่ะต่อมาพี่มาร์คใส่อะไรครับอ่ะเอาเลยพี่มาร์คเชิญเลยครับ
อ่าใส่เป็นแกนกลางครับผมอันนี้ อ่าเดี๋ยวเราจับดูนะครับ ตึงแล้วนะครับ
ไหนเห็นไหม
จากพื้นของเราก็จะตึงทั้งหมดเลยที่เราตอกสมอนะครับแล้วก็
อ๋อโอเคโอเค
เต็นท์ของเราครับ ถ้าดูจากด้านข้างนะครับอันนี้จะตึงและจะไม่มีหย่อนทองช้างตรงกลางนะครับผม
อืม
แต่ตอนนี้
อ่า เล่นตึงมากโห เดี๋ยวผมขอดูพี่มาร์คลองรูดซิปให้หน่อยนะพอดีไหม
รูดซิปนะครับ
อ่ะลองดูรูดซิปได้ไหม ว่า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 สมอโอเคไหมปิดได้ไหม
ซิปนอก
อ่าโอเคพี่รูดได้นะเอาพี่ฟังนะพี่มาร์ค เวลาเวลานิดนึง เวลารูดซิปถ้าถ้าบางครั้งไม่มั่นใจก็เราดึงพยุงมาหน่อย
ดึง
ดึงพยุงเต็นท์ของข้างมาก่อนครับ อ่า ถ้ารูดเลยโอกาสซิปแตกมีเยอะบางครั้งนะครับ ไม่เป็นไรลองดูอ่าโอเค โอเคครับทุกท่านพี่มาร์คเมื่อกี้เราเจอปัญหาอะไรนิดนึง
เมื่อกี้ปัญหาคือว่าเราไม่สามารถรูดซิปได้ครับเมื่อตะกี้นี้
อ๋อเมื่อกี้เป็นไงนะตอนนี้
เมื่อกี้นี้อ่าอันนี้จะอยู่ข้างในครับผม
อ่า จริงๆไม่ได้ยากครับเราใส่ผิดเองครับ
ไม่ได้ยากครับ อันนี้เดี๋ยวเอาเสามาข้างนอกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวใส่สมอเข้าไปใหม่ทีนึง
อ่า ก็คือตอนนี้ครับก็คือตัวเนี้ยซิปจะอยู่ข้างในกันแบบนี้ใช่ไหมอ่า
ครับผม
แล้วตัวเนี้ยจะเป็นล็อกเต็นท์ให้อยู่กับที่ถูกไหมครับอ่าแล้วผมก็ใส่ไปปั๊บโอเค
ครับผมเราเต็นท์อยู่กับที่นี้ ใช่อ่านี่โอเคแล้วครับเรียบร้อยอย่างนี้
เรียบร้อย โอเคนะ
เดี๋ยวตอนนี้เรามาลองพิสูจน์ดูครับโดยการรูดซิป
อ่า อ่า ง่ายมาก เป๊ะสุดๆสุดๆสุด
อ่าครับ ก็จะมารูดได้พอดีเลยครับผมตรงนี้
ๆอ่าใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ใช่ครับรูดลงเลย
อ่าเห็นไหมครับรู้เลยโอเคตอนนี้เราจะเล่นที่เสารอบข้างแล้วใช่ไหมพิมพ์ อ่ะเสาข้างเต็นท์ตอนนี้เราจะเล่นสี่เสาเป็นหลักถูกไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมก่อนตอนพิมพ์มานิดหนึ่ง พี่มาครับตอนนี้มีเสาอยู่สี่ต้นนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเต็นท์เนี่ยนะครับเราเราจะไม่สามารถมันมันจะต้องบางครั้งเนี่ยต้องเอาเหมือนเหมือนบ้านแล้วกันเนาะต้องมีชายคาครับ
ใช่ครับ
ชายคาก็ต้องมีรองขึ้นมาเพราะนั้นเสร็จปั๊บเขาใช้ตัวนี้ครับเนี่ยเสาเนี่ยเสาสี่ต้นเนี่ย เป็นตัวรองใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วเสร็จปั๊บเวลาเราจะต้องดึงเต็นท์เวลาดึงเต็นท์เขาบอกดีที่สุดคือประมาณสี่สิบห้าองศา ตามแนวเลยครับเนี่ยตรงนี้ตามนี้นะครับแล้วก็ลงนี้ถูกไหมครับ
ครับผม
อันเนี้ย เป็น เต็นท์เนี่ยที่ยังสามารถรูดได้
รูดได้ครับปรับความตึงได้ครับของสาย
นะอย่างนี้ ปรับความตึงได้นะครับวิธีการของเราเดี๋ยวเราจะขึ้นสี่ต้นแล้วมีลักษณะแนวเดียวกันด้วย อ่ะพอผมขึ้นแนวนี้อ่ะพี่มาร์คลองต่อนี้กันเนาะโอเคลองดูกันนะเดี๋ยวลองดูต้นนี้กันพี่ยิ้มเราจะทำระยะห่าง เวลาดึงเต็นท์ครับถ้าถูกต้องนะฝั่งนี้กับฝั่งนี้ จะต้องเท่ากันทุกมุม
เฉียงทำมุมเท่ากันครับผม
ทำมุมทุกมุมอ่ะเราลองดูอ่ะลองดูนี่สี่ห้านะอ่ะ อ่า เห็นไหมครับ ดึงแล้ว โอเค เดี๋ยวจะดึงด้านข้างนะ หรือดึงด้านหน้าด้านหลังก่อน
เดี๋ยวดึงด้านหน้าด้านหลังก่อนดีกว่าครับ
อ่าโอเคพี่มาบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องดึงด้านหน้าด้านหลังก่อนครับเพื่อว่าให้ให้ตอนนี้เราดึงซ้ายขวาก่อนเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับอันนี้เราดึงล็อกครับ
อันนี้คือตัวหลักแล้วซ้ายขวาเหมือนแขนขาแล้ว
ครับผม
ตอนนี้ balance ของเต็นท์นะครับมันจะตอนนี้เราดึงคือคืออย่างนี้ได้แล้วมุมนี้แต่ว่า balance เต็นท์นะบางครั้งด้านบนเนาะก็มีการดึงไว้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดู
ด้านบนครับ
balance ด้วยตอนนี้ของเราเนี่ย ไม่มีเชือกผูกเลยครับปกติตัวนี้ครับ จะเป็นตัวรูดแล้วก็ดึงผูกมาคล้องแล้วก็ผูกมา แต่กรณีนี้ผมไม่มีเลย ผมขออนุญาตใช้แบบนี้แทนเลยแล้วกันนะครับตะกรุดเบ็ดนี่เองโอ้โหรอเรือเยอะไปนะครับ
เด็ดครับ
พี่วีดูนะ ปั๊บนี่ตะกรุดเบ็ดมีสองแบบนะอันนี้แบบคล้องนะ
แบบคล้องครับ
ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวพี่ยิ้มจะไปทำแบบนี้ด้านหลังเหมือนกัน ดึงก่อนเดี๋ยวค่อยดึงคล้องให้หน้าหลังก่อนยังไม่ดึงตึงนะอ่ะ อยู่ไหมครับพี่มาร์ค
อ่า ครับอยู่แล้วครับ
โอเค แล้วดึงมาย่างครับลองดูประมาณครับอ่า ไม่ยาวไม่สั้นไปลงได้อ่ะพร้อมมาลงเอาแค่พอ
อ่าขวานี้นะครับ
นี่ครับให้ตรงกับแกนอยู่นี่พี่มาร์คแกนแกนตรงนี้โอเคอีกนิดนึงครับพี่มาร์คมาทางขวานิดนึงครับ อีกนึงโอเคนั่นตรงๆนะโอเคดึงเลยพี่มาร์คเรียนผูกรั้งไม่อยากจะรั้งเธอเอาไว้
คุณนะครับ
นะครับ เงื่อนผูกรั้งนี่แหละประโยชน์ของมันอยู่นี้ ผูกรั้งคือสามารถที่จะ ปรับร่นได้
ล้นได้ระยะได้ครับ
เพราะเต็นท์นะผมบอกเลยว่ามันไม่ได้แบบว่ามันกางเฉยๆเป็นที่ร่มมันไม่กางมันห้องแอร์มันต้องมีลมมาตีเรื่อยพอลมมันพัดตึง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 อ่ะยิ้มโอ้ลองเลยโอเค
โอเคครับเดี๋ยวผมนี่ก่อน
อ่ะนี่ครับดูการผูกรั้งนะครับนี่ครับ อ่ะนี่นี่ชัดเจนนี่เดี๋ยวผมเอาพี่ยิ้มแบบนึง
อะไร
พี่วีด้วยนะเส้นแกนนี่คือเส้นหลักใช่ไหมครับเส้นหลักอ่ะพี่ยิ้มยังไงครับ เอา
อ่ะผม
นี่นี่เส้นหลักเส้นรองนะผมเรียกเส้นเส้นหลักนี่นะอ่ะเส้นหลักนี่นะอ่ะพันยังไงครับพันวนไปเรื่อยๆ
ครับจะลอง พันเส้นหลักไปเรื่อยๆ
โอ้ง่ายมากครับ ง่ายมากง่ายมาก
ประมาณสัก สามเกียร์ก็ได้ครับแล้วแต่
สามแก้วสี่แก้วไปเรื่อยๆนี่ไงโอเคโอเคอ่ะ
ประมาณนี้ก็ได้ครับเสร็จแล้วปุ๊บ
อ่าเรียกอ่ะ
เสร็จแล้วเมื่อเราพันเส้นเส้นรองไอ้เส้นหลักเรียบร้อยครับเราก็
นี่นี่
กวาดเข้ามาทางเดิมแล้วเหมือนตะกรุดเบ็ด
อ่ะ ตะกรุดเบ็ดในตัวตะกรุดเบ็ดนะอ่าตะกรุดเบ็ดปั๊บอ่าโอเค ตะกรุดเบ็ดที่ถูกต้องต้องออกคนละเท้าออกคนละทางกัน
ถูกต้องครับ
เนี่ยครับดูดูช้าๆนะ
อ่ะ
เนี่ยคนละทางกันอ่าแล้วก็อ่ะพี่เดี๋ยวพี่ยิ้มลองรูดให้ดูหน่อยรูดได้ไหม
นี่จะออกมาทางครับ
อ่า
หายปรับให้ร่นได้ครับ
อ่าอ่า อ่า โอ้โหสุดยอดนะ ไม่ยากด้วยนะ
อ่าปรับความตึงครับ
เสร็จปั๊บโอเค ตอนนี้โห เต็นท์กลางถือถือว่ามีคุณภาพมากดูลายเต็นท์ครับตึงเป๊ะเลย ทุกมุมครับตึงเป๊ะทุกมุมครับ เสร็จแล้ววิธีการผมอีกก็คือตอนนี้เราเราได้แล้ว เราได้สี่ หลักๆหัวใจของมันคือ หน้าหลัง
หน้าหลังครับผม
แล้วก็มุมสี่มุม
สี่มุมครับ
แล้วก็ดึงด้านล่างอาจจะเป็นสี่เป็นหกก็ได้
ครับผม
นะครับ แต่หลังจากนั้นครับเต็นท์เองเนี่ยบางครั้งถ้าสมองไม่พอจริงก็อย่างเงี้ยได้ แต่ในกรณีที่อยากจะกางสมมติว่าผมไปไปหยิบไม้มาแล้วอ่ะ
อ่าครับ
ผมเข้าป่า นะครับเมาคีล่าสัตว์ สามารถหาไม้คนละเรื่องกันนะครับเดี๋ยว <laughs> จะใช้ไม้แทนอ่ะพีเอ็มเพื่อตอกตัวต่อมาพี่มาร์กตัวนี้อ่ะลองดูว่าอยู่ไหม
อยู่ไหมนะครับอ่า
อ่ะจริงๆหาไม้ได้ครับแต่วิธีการผมแนะนำนิดนึงครับถ้ามีมีดก็ให้มันแหลมนิดนึงใช่ไหมพี่มาร์ค
ให้แหลมครับทำให้ปลายแหลมครับเพื่อที่ว่า
อ่ะพี่มาร์ค
ครับผม
สมมติว่ากรณีนี้ต้องใช้หินจะทำไงดี
อ่าเราจะหาหินที่หาได้ภายในพื้นที่ครับผม
อ่าอ่าอ่าใช่ คล้องมาได้เลยไหมอยู่ไหมนี่ไงวางทับไปข้างในเลย
นี่นะครับ
อ่าใช้ได้ ลองดูครับเนี่ย ปรับให้ดูระดับ
อ่า
แต่ต้องระวังเราเตะด้วยนะอ่ะสมมติว่า
ใช่ครับต้องระวังเตะครับอันนี้
เข้าไปอ่าลองดีนะหินอยู่ใช้ได้ไหมอ่าเห็นไหม
อ่าก็จะอยู่ครับทำให้ตึงได้เหมือนกันครับอันนี้ด้วยน้ำหนักของหิน
อ่า ได้ อันนี้เคสแรกเคสต่อไปอันนี้ใกล้ใช่ไหมอ่ะลองดึงนี่ก็ได้ดึงกับต้นไม้เลยก็ได้ลองดูสิพี่มาร์คได้ไหม ต่อเชือกกันผมว่าไม่ไม่มีไม้แล้วอุปกรณ์หมดแล้วอะตอนนี้แต่มีต้นไม้ด้านข้างอาจจะเอาเชือกเรามาต่อเองก็ได้งงคุณจะงงเองไม่ต้องดึงตรงนี้แม็กตรงนี้
อ่านี่ครับ
พี่มาร์กก็งงผมก็งงนะพี่มาร์คพี่มาร์คจะวางยาผมนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะพี่มาร์คโอเคเนี่ยครับพันอีกสักหนึ่งรอบก็ได้เนี่ยนี่นะ นี่แกนใช่ไหมคืนนี้
อ่าครับผม
ผมทำตะกรุดเบ็ดเก่งเพราะว่าผมโดนทำมาเป็นสิบครั้งครับ
ทำค่ายก็มีแต่ตะกรุดเบ็ดใช่ไหม
เนี่ยครับเนี่ยครับอ่ะ
อ่าครับ
เนี่ยดึงได้ไหมครับอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมฮะโอเค
อ่าดึงได้เหมือนกันครับอันนี้
อ่า กรณีเดียวกัน ด้านหน้าเนี่ยเรายังมีอีกสองจุดที่เรายังไม่ได้ดึง ก็คือตรงที่วางรองเท้าเอง วางรองเท้าเอง แล้วก็ตอกทะแยงครับอันนี้สำคัญก็โอ้โหอันนี้ลงไม่ได้ ปึ๊บอ่า อันนี้
สำคัญใช่ไหม
สำคัญครับก็วางไว้
ขอ
สมอมีตัวนี้ครับเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ ไม่ได้ก็แนวนี้ครับตอกได้ปลอดภัยตอนนี้เต็นท์ลูกเสือครับนะครับ เขามีสำหรับการม้วนเก็บได้อะไรได้
อ่าถูกต้องครับ
อ่าครับวิธีการ
ก็จะไว้เพื่อให้เกิดการระบาย
อ่า อันนี้เหมือนกับข้างๆซี่โครงอ่ะพี่มาร์กอ่ะ ขอดึงหน่อยสวยไหมพี่มาร์กลองดูซิได้ไหม อันนี้แต่ที่สำคัญเนี่ยเวลาเรากางเต็นท์เสร็จเนี่ยอ่ะถุงเต็นท์ขอถุงเต็นท์นิดนึง
เต็นท์ครับพี่ยิ้ม
อ่ะถุงเต็นท์เอง ถุงเต็นท์เนี่ย บางครั้งลมมันแรงมาก นะครับลมมันแรงมากแล้วถุงเต็นท์เนี่ยหายประจำเพราะคนกางกับคนเก็บเนี่ยคนละคนกัน
ใช่ครับผม คนละคนกัน
บางครั้งเนี่ยเขาก็เอาถุงเต็นท์เนี่ยมีหลายกรณีนะครับ
ครับเก็บห้องใน
อันที่หนึ่งยัดไปข้างใต้ ยัดไปข้างใต้นี้ อ่าเก็บไว้เป็นกรณีไปอันที่สอง เขาก็ไว้ที่คานบนครับนี่ บางที่ก็เอายัดไว้กลางคานบนใช่ไหม
ใช่
แล้วจะเก็บอ่าก็คือ
ใช่ใช่ครับ
ง่ายง่ายสุด ไว้ข้างใน
ไว้ในในเต็นท์
ไว้ในเต็นท์ข้อควรระวังในการเต็นท์นะครับอย่างแรกครับคือการเลือกพื้นที่ครับในการ
อันนี้
อ่า
กางเต็นท์ อย่างที่สองครับคือเรื่องอาความระมัดระวังในการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือในการกางเต็นท์ครับผม
อ่า นะครับ
อ่าที่ข้อระวังครับแล้วก็
แล้วก็อ่าต่อมา
อ่าอย่างที่สามครับจะเป็นในเรื่องของการจัดวางเต็นท์ครับในกรณีที่ว่าอ่าทางโฟลมเข้าอย่างเงี้ยครับผม
อืมเนี่ยเนี่ยลมพัดไหมไหม
ใช่ครับก็จะคือเข้าข้างในครับดูจากลมอันนี้ได้เลย
อ่าใช่ไหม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 อ่าพอดีเส้นทางวิ่ง อ่าพี่ยิ้มเพิ่มเติมไหม
อ่าของผมได้ส่วนใหญ่ข้อควรระวังเนี่ยหมดแล้วแต่ข้อแนะนำก่อนที่เราจะกางเต็นท์นะครับก็
อืม อ่า
ควรจะตรวจสอบ
อ่า
อุปกรณ์ต่างๆให้เรียบร้อยก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะกางแบบฟรีๆไป
อ่าใช่ใช่
ครับผมประมาณนี้
แบบ ก็ถ้าอุปกรณ์ไม่ครบก็ต้องหาเอา
ไอ้ครบ
ใช่ครับประยุกต์เอาครับ
เอาประยุกต์เอา แล้วก็ผมฝากนิดนึงครับถ้าไม่อยู่แล้วนะผมเน้นย้ำให้ปิดเต็นท์
ปิดเต็นท์ครับผม
ปิดเต็นท์รูดให้เรียบร้อยอ่าทั้งสี่มุมนะครับอ่าโอเค นะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วถ้ากลางคืนเปิดงี้ได้นะเราอยู่ในเต็นท์นะ
อยู่ในเต็นท์ครับผม
แล้วก็ถือไม่ปิดได้แต่ส่วนมากปิดอากาศจะไม่ค่อยออก
ปิดได้เหมือนกันครับ ใช่ครับก็จะร้อนอยู่ภายในครับอันนี้
เราจะเปิดภายในเป็นหลักนะครับประตูสี่มุมข้างล่างอ่าเปิดได้เปิดอะไรให้ให้ลมโฟที่สุดครับเพราะว่าการการตีแล้วก็ที่สำคัญครับการกางเต็นท์เนี่ยผมเน้นย้ำเรื่องเรื่องของความแข็งแรงเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าเพราะว่าถ้าเต็นท์ไม่ตึงเต็นท์หย่อน ฝนตก ฝนตกคือจบนะครับ
จบใช่ครับ
ฝนตกคือน้ำก็จะลงมากับเราเองอยู่ที่เต็นท์เนี่ยนะครับข้างๆต้องให้ตึงนะครับอ่าต้องตึง
ต้องตึงครับเพื่อให้น้ำไหลลงออกมาได้ง่ายๆครับผม
อ่าอ่า โอเคเพราะนั้นการกางเต็นท์หัวใจสำคัญก็คือนะครับเราบอกแล้วว่าดึงฐานให้แน่น
ครับผม
จะสี่ตัวจะหกตัว
ได้หมดครับผม
อ่าแล้วก็มาพอดึงตอนฐานเสร็จปั๊บนะครับเรามาขึ้นอะไรครับ ขึ้นแกนเสา
ฐานกลางฐานกลาง
แกนอ่าครับ
อากลางแล้วก็หัวท้าย
หัวท้ายครับผม
อ่าพอดึงให้ตึงแล้วก็มาดึงนะครับ
หน้าหลังให้เรียบร้อย
อ่าดึงอะไรครับสี่มุมนี่ใช่ไหม
นั่นแหละ สี่มุมครับผม
อ่าสี่มุมสี่มุมให้เรียบร้อยเนี่ยครับก็เป็นการกางเต็นท์ที่ต้องเรียกสมบูรณ์แบบมากโอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับพบกันใหม่ อี พี ต่อไปครับกับการเต็มเต็นท์ครับวันนี้เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่อง Supersamart ของเรานะครับพบกันใหม่โอกาสนะครับวันนี้สามคนครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีสวัสดีครับ